แม้แต่ร่องอกนะฮะนี่ครับโหยังสวยงาม <laughs> แล้วก็ถึงวันนี้สักที เป็นวันที่ผมรอคอยมากเลยอะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในช่องของเรา ซึ่งผมจะรีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะนั่นเองครับ
自分を世界さえも変え
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on Review อี พี ที่ แปดสิบสอง กันแล้วนะฮะ บอกเลยว่า อี พี นี้เป็นการเริ่มต้นที่ผมจะรีวิวของแปลกขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ของแปลกสิ เป็นของที่หลากหลายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และเป็นครั้งแรกที่ผมจะรีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะนั่นเองครับ และของที่ผมจะรีวิวในวันนี้นั่นก็คือ figure นะฮะ ซี ทู จากเรื่องโค๊ดกีอัสนะครับ ในรูปแบบของฟิกเกอร์จาก อี เอ็กซ์ คิว ค่าย Banpresto นั่นเองครับ ค่าย Banpresto นะครับเป็นค่ายซึ่งผลิตของเล่นและก็ผลิตของสะสมนะครับ รวมถึงฟิกเกอร์นะฮะลงตู้คีบด้วยนะครับ เป็นรุ่นราคาประหยัดนะฮะ แต่บอกเลยความสวยงามของเขาบอกเลยว่า ดีเลยทีเดียว และที่ผมได้มานะฮะจากซีรีส์โค๊ดกีอัสนะครับ ซึ่งออกมาถึง หก แบบนะฮะ และที่อยู่ในมือผมนี่ก็คือ ซี ทู นะครับ เป็นหนึ่งใน หก แบบนะฮะที่ผมซื้อมาในซีรีส์ของโค๊ดกีอัสนั่นเองครับ จะสังเกตเลยว่าด้านกล่องนะฮะบอกแล้วมีความใหญ่โตและสวยงามมากเลยนะฮะ หน้ากล่องจะเขียนเลยว่าเป็นซีรีส์ อี เอ็กซ์ คิว นะครับ เป็นซีรีส์ซึ่งเป็นฟิกเกอร์ที่อยู่ในตู้คีบของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ ด้านข้างนะจะมีรูปด้านหน้า และก็รูปแบบเต็มตัวนะครับ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นรูปอีกครึ่งตัวของ ซี ทู เช่นเดียวกันนะฮะ ด้านบนนะฮะจะเขียนเลยว่าเป็น อี เอ็กซ์ คิว นะฮะ นี่ครับ อี เอ็กซ์ คิว เลยนะครับ ด้านหลังนะฮะ ตรงข้างท้ายนะครับจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับว่านี่คือของจริงผลิตจริงเลยนะฮะ ของแท้แน่นอนครับ และด้านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบเต็มตัวของฟิกเกอร์ในกล่องนี้เลยนะฮะ ฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับผม pre-order มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นของมือสองนะครับ ซึ่ง packaging ด้านในอาจจะหายไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ส่งผลถึงตัวฟิกเกอร์ด้านในครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าฟิกเกอร์ด้านในมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ที่ผมได้มานะครับ packaging ตอนแรกมันหายไป แต่ว่าเขาก็ยังแพ็ค bubble มาให้ผมด้วยนะฮะ ด้านในก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะฮะ เป็นฐานแบบนี้เลยนะครับ กลมๆนะฮะ แล้วก็มีรูนะครับ ส่วนตัว ซี ทู นะฮะ ลองดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่านะครับ ซี ทู ตัวนี้นะครับ มีความสูงถึง ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะฮะ และรายละเอียดนะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะฮะ ในระดับที่แบบว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ การปั้นของเขานี่ดูได้แบบ นี่นะฮะ ขาเรียวแบบนี้นะฮะ อันนี้ สุดรวมถึงด้านหน้านะครับ นี่ครับ แม้แต่ร่องอกนะฮะ นี่ครับโอ้โห ยังสวยงาม รายละเอียดด้านในตรงร่องอกตรงนี้นะฮะ ยังมีบาดแผลด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าทำได้งามจริงๆนะครับ รวมถึงการปั้นใบหน้านะฮะ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันนะครับ เป็นฟิกเกอร์ที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะ สามารถหยิบเอื้อมกันได้นะครับ หลายคนอาจจะมองซีรีส์ อี เอ็กซ์ คิว นะว่า เอ้ย เป็นแค่ฟิกเกอร์ตู้คีบราคาถูก แต่บอกเลยครับว่า มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ เมื่อประกอบใส่ฐานเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามมากนะครับบอกเลย ส่วนรายละเอียดนะครับ จุดข้อเสียมันอยู่ตรงด้านนี้ครับ จะมีรอยขีดอยู่ตรงกลางหัวนะฮะเป็นข้อเป็นส่วนต่อนะฮะ ด้านหน้าผมกับด้านหลังนะฮะจะเป็นขีดแบบนี้เลยนะฮะซึ่งด้านข้างหรือด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีรอยข้อต่อต่างๆเลยนะครับจะมีแค่ด้านบนเท่านั้นเองนะฮะซึ่งบอกแล้วเป็นจุดตำหนิที่เราให้อภัยมันได้นะครับ และนี่ก็คือฟิกเกอร์นะฮะจากโค๊ดกีอัสของค่าย Banpresto ในซีรีส์ อี เอ็กซ์ คิว นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้แล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Sho-onTv ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันสนุกสนานหรือแนะนำให้ผมทำคลิปรีวิวอื่นๆได้ที่ Facebook Fanpage Sho-onTv นะฮะหรืออยากให้ผมทำคลิปรีวิวของเล่นหรือของสะสมอะไรกันอีกนั้น ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะฮะและอย่าลืมนะฮะกด กระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องเรานั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวัสดีครับ แม่ สวยจริงเนาะ